อาหารรสชาติที่ลงตัวส่วนผสมที่เข้ากันโดยที่ไม่เหมือนใคร โอ้ไม่อาหารอินเดียจานนี้ช่างอร่อยอร่อยเหลือเกินอร่อยจนหน้ารอเลยถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมเปิดร้านอะไรก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยวันนี้ผมได้เป็นอาบังที่ได้เปิดร้านอาหาร food truck อินเดียซึ่งก็มีลูกค้ามาอุดหนุนผมอีกมากมายแล้วก็มีลูกค้าที่บิดผมแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ด้วยนะแล้วก็มีคนมาขโมยกินอาหารผมอีกสงสัยอาหารอินเดียเรารสชาติอร่อยเหลือเกินบอกเลยนะขายดิบขายดีขายดีจนต้องได้เททิ้งเวรกรรมล้อเล่นโอเคแล้วเราจะไปดูกันเลยว่าการขายอาหารอินเดียของเราจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมซึ่งมีคู่แข่งมาขายแข่งกับเราด้วยมีร้านอาหารอีกมากมายโอ้ my god อาหารอินเดียแสนอร่อยของฉัน อะไรคุณตำรวจผมจะเปิดอาหารอินเดียเนี่ยผมจะมาขายอาหารอินเดียสนใจไหมจ้านายจ๋าสตรีทฟู้ดอินเดีย ตำรวจมาขึ้นรถของฉันทำไมเนี่ยอะไรบ้านหลังที่11หาแฟน ตี 3แล้วยังไม่ไปอาบน้ำอีกเหรอ ยัง มาเราจะมาขายอาหารอินเดีย เนี่ยมาบ้านที่11ดิหาแฟนอะไรวะเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน สวัสดีเรามาขายอาหารอินเดียและใครจะมาชนรถฉันเนี่ยโอ้ my god ผมพิมพ์ผิดเป็นอาการอินเดีย สนใจอาหารอินเดียไหม สนใจไหมจ้านายจ๋า ทำไมมันเป็นรถไม่ใช่รถอาหารเป็นคำเดียว เอาคันนี้ก็ได้สนใจอาหารอินเดียไหม นี่เราต้องเอาเมนูมาเตรียมไว้อาหารอินเตอร์เดียทุกเมนู เอาหนึ่งอัน
Wow.
เค อร่อยถูกใจอนามัยช่างมัน เอามาอบังเอาได้เงินแล้วรอเนี่ย โอเคเขาให้เงินผมมาแล้วอะเอาไปอาหารอินเดีย เขาเอากับผมละ ต้องอาหารอินเดียเท่านั้น อร่อยไหมเจ้าแม่สาวหน่อยอินเดียหน้าหล่อขายอาหาร เค็มจัง อ้าว เค็มหรอแต่ก็อร่อย หวานนะเราใส่น้ำตาลเยอะเลยเราต้องไปขายด้านอื่นแล้วท่านผู้ชมเราสตรีทฟู้ดอินเดียขาย สนใจบอกอบังได้นะมาซาล่าใส่ให้เต็มที่เลยไม่มีขี้งกไม่มีกักนะ สำหรับอาหารอินเดีย <laughs> มาเราขายได้1ออเดอร์แล้วนะท่านผู้ชม ภารกิจของเราคือ ขี่ food truck นะท่านผู้ชมเพื่อขายของ ขายอาหาร อาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟเราต้องมีป้ายแบบนี้ดิ
Wow.
ขี่รถไปด้วยถือป้ายไปด้วยก็ได้ เราต้องมาขายอาหารอะไรมาสมัครงานครับอะไรด้านนี้เอาแป๊บเดียวฝนตกฟ้าสว่างเลย บริษัท NT มาวันนี้เรามาขายอาหาร อาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟเอาเมื่อกี้คนอยู่นี้ไปไหนแบบ อะไรหาเมียหรอ อะไรใครคะใครอ่านเป็นเกย์อะไรวะ หรือว่าอกหักอะไรวะสนใจอาหารอินเดียไหม ใครสนใจอาหารอินเดียเชิญด้านนี้ สนใจอาหารอินเดียไหมแกเรามาขายอาหาร ให้แกแต่งตัวเป็นอะไรวะเนี่ยเอาบ้านหลังนี้หาย สนใจอาหารอินเดียไหมพร้อมเสิร์ฟเลยนะเนี่ยโอ้ my god มีอะไรหรอ
Wow.
มีมาซาล่า <laughs> ผมไม่รู้ชื่อเมนู ข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิบ้าอะไรไม่ใช่แล้ว โอเค เอาอันไหนบอกได้นะคำแรกไม่เป็นไรคำต่อไปบรรลัยเลยเราจะไปก่อนนะ
Huh?
ไม่กินอาหารเราละหรอ โอ้โหไม่ทำไมช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีขายอาหารไม่ได้เลย ขายอาหารไม่ได้เลยจ้านายจ๋า อ่ะเอาไป ก็ได้จานนี้20 บาทเธออยู่ไหนอะไรวะอร่อยไหมอะไร แป๊ดอะไรวะ อีคุณจ่ายเงินผมแล้วโอ้ my god ขอบคุณนะจ๊ะนายจ๋าอร่อยมากเลยครับ ว้าวว้าว เราไปขายที่อื่นก่อนนะเดี๋ยวมาซื้อใหม่เค เดี๋ยวมาซื้อพรุ่งนี้ สนใจอาหารอินเดียไหมจ้านายจ๋าเจ้าแม่สาวน้อยกับพ่อหนุ่มเทสดีอาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟ สนใจหรือไม่ มาเอา2 ชุดพ่อขาอะไรวะเอาเมนูอะไร แต่ผมมีเมนูแนะนำเอาอะไรก็ได้อร่อยอร่อยไม่ขายแบบอื่นบ้างหรอ เราคนอินเดีย เราก็มาขายอาหารอินเดียอ่ะเอาไปพร้อมเสิร์ฟเอาไป100 บาท อะไรเราจำหน่ายได้ เอาไม่จ่ายตังอ่ะ บิดหรอ เอาไม่จ่ายตังอ่ะ จ่ายตังมาสิโอ้ my god บังเศร้าใจเลยโอเคเขาจ่ายตังผมละ อร่อยไหมครับสตรีทฟู้ด สตรีทฟู้ดอินเดียเราอร่อยหรือไม่รู้แกอร่อยไหมเนี่ยแล้วใครมาขับรถ <laughs> แกกลับมาเลย
Wow.
อะไรวะ ขอซื้อหน่อย วันนี้มีลาบไดโนเสาร์อ่ะเอาไปลาบไดโนเสาร์เอาไป กี่บาท20 บาทเธองอนเราอะเปล่าอะไรอีกด้านนู้นงงมางอนโอเคก็ได้ให้จ่ายเงินผมละเดี๋ยวผมจะไปขายที่อื่นละเก็บร้านก่อนสตรีทฟู้ดอินเดียเรา มาแล้วครับผมอาหารอินเดีย อร่อยเต็มที่ขี้เต็มส้วมนะ อาหารอินเดียรู้สึกว่าเราจะเจอคู่แข่งแล้วเป็นร้านไอติมนี่วะเป็นร้านไอติมนี่วะ มีอาหารอินเดียกับไอติมโอ้ยร้อนจังเลยเอาไอติมวู้ร้านไอติมตกแต่งเอา กำลังจะมาซื้อ บังอยากกินไอติม เอาเขาถอยมา <laughs> บังอยากกินไอติม ขายไหมเนี่ยโอ้โหแล้วรถอะไรเต็มเลย ตรงรถแต่งสตรีทฟู้ดอินเดียสนใจไหมตัดหน้าเลยอาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟสนใจไหมจ้านายจ้าแล้วทำไมเธอหนีเราอะไรมีคนจีบกันอีกแล้ว สนใจอาหารอินเดียหรือไม่ตอนนั้นจะไม่สนใจแล้วก็ไปขายทางอื่น แล้วก็ไปขายทางอื่นเอ้ยด้านนี้มีคนไทยปะวะ มาเรามาขายอาหารอินเดียด้านนี้อะไรคนทำเป็นกี่อะไรวะ ไปขายยันบ้านบอกเลยสนใจอาหารอินเดียไหมมีใครอยู่บ้านหรือเปล่าบังจะปนดีปะเนี่ย ลูกค้าหายหมดเลย ฉันเจอแกอีกเลยเหรอ แกจะมาซื้ออาหารอินเดียอีกเลยเหรอ เอาเหมือนเดิม หมดแล้ว เหลือแต่ข้าวผัดเอาไหม เอาไหมแกข้าวผัดเอารถไอติมเอา งั้นเอาข้าวมันไก่ก็บอกว่าเหลือข้าวผัดอ่ะเอาข้าวมันไก่ น่องไก่สะโพกไก่เอาไปให้หมด40 บาทเเขาจ่ายเงินรู้สึกว่าลูกค้าคนนี้เขาจะติดใจอาหารอินเดียผมนะ สนใจอาหารอินเดียไปปะทะกันกับรถไอติม <laughs> ทำไมมีรถพ่อคงพ่อค้าเยอะจังวะ ขายอาหารอินเดียสนใจไหมพร้อมเสิร์ฟเลยนะจ๊ะนายจ๋า แล้วแกขึ้นไปเล่นบนรถฉันทำไมเนี่ยมาซื้ออาหารไม่จะแม่สาวน้อย อาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟ สนใจไหมแกอย่าไปขึ้นไปเล่นบนรถฉันสิแกมาซื้ออาหารโอ้โหแกไปหยิบมากินเลย ขโมยเหรอฮะจ่ายมา20 บาทโอ้โหเขาจะให้เงินผมเป็นกระสอบเลยเหรอ โอ้ my god ฉันจะรวยแล้วเหล่านี้ฉันจะขายอาหารจนรวยเลย จ่ายเงินมาซะโดยดีเจ้าแม่สาวน้อยแกอย่าให้บังต้องใช้ความรุนแรง ฮัลโหลแกอยู่ไหมเนี่ยเอาแกเอาเงินฉันไปอ่ะจ่ายมาดีเจ้าแม่สาวน้อยแกไม่จ่าย แกจะจ่ายหรือแกจะจ่าย แกขโมยอาหารฉันไปกิน เกลียดตามไม่ตามแล้วไปขายต่อดีกว่า โอ้ไม่ฉันเจอหัวขโมยหล่อนี้มาขโมยอาหารฉันเฉย เฮ้ยพ่อค้าโอ้ชน พ่อค้าฮอทดอกในบ้านหลังนี้ยังไม่เคยเจอสนใจอาหารอินเดียไหมจ้านายจ้าแกเปิดบ้านแกไปแบบโคตรเยอะเลยไม่มีคนแล้ว ลาลาลาเฮ้ยใครมาแคมปิ้งตรงนี้เนี่ย มาอาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟรอบดึกมาแล้วจ้าสนใจไหมจ้า อ๋อเขาก็มีอาหารอยู่แล้วนี่หว่าสนใจอาหารเพิ่มไหมจ้าเผื่อไม่อิ่ม ไม่เอา ให้ฟรีโอ้ my god ให้ฟรีนะเนี่ยอาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟ ไม่เอา อร่อยนะ อีโมจิขี้ โอ้ไม่แกมาดูถูกอาหารอินเดียแสนอร่อยของฉันได้ยังไงหรือไม่ no อีโมจิขี้ อ้าวทำไมเขาหายไปบักอะไรเนี่ยอาจจะไม่แห่สาวน้อยแกยังอยู่แฟนแกหลุดและหล่อนี้โอ้ my god อยู่เฉยหายเป็นครับใครเนี่ยสนใจอาหารอินเดียไหม อาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟ ถึงแกจะหน้าตาเหมือนผีแต่แกก็น่าจะกินอาหารดีๆได้นะแกใช่ไหม สนใจไหมแก อะไร แกจะมาขายแข่งกับฉันเหรอไม่การแข่งขันมันสูงบังแกไปเลย อาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟให้บริษัทขนส่งเหรอเนี่ยโอ้ my god อาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟสนใจไหม หลวงพี่ขนอะไรอ่ะสนใจอาหารอินเดียไหม อาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟเลยนะเนี่ยโอ้ my god สนใจอาหารอินเดียไหมแกสนใจอาหารอินเดียหรือเปล่าขายไม่ดีเลยนะเนี่ยช่วงนี้ อาหารอินเดียอะไรรับตอกอะไรอีก เอาแล้วใครมาขึ้นรถกับผมเนี่ยเอ้ยเจ้าแม่สาวน้อยคนที่ไม่จ่ายเงินผมนี่หว่าคุ้นๆว่าไปไหนแล้ววะอะไรด้านนี้มีศูนย์รวมรถแข่ง สนใจอาหารอินเดียไหมพร้อมเสิร์ฟเลยนะนี่แก เอาแล้วลบบ้านออกทำไม สนใจอาหารอินเดียไหมแก มาถือปืนจ่อหน้าฉันทำไม แกจ่ายเงินค่าอาหารฉันมาซะโดยดี ไม่งั้นฉันจะยิงแสกหน้าแก ไม่สนใจผมเลยนะผู้ชมเขาไม่จ่ายค่าอาหารผมมาเจ้าแม่สาวน้อยคนนี้เขาบิดผม แกยังถอยหนีพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะนายจ๋า รถถังอะไรวะเนี่ย อาหารอินเดียพร้อมเสิร์ฟเลยครับผม สนใจไหม สนใจเมนูนายสั่งได้นะแล้วแมวแกไปขึ้นรถฉันทำไม ไปขโมยอีกแล้วขอทาโก้ทีหนึ่งได้เลย20แกจ่ายเงินผมมาแล้วโอ้ my god อร่อยไหมจ๊ะอร่อยไหม อร่อยจ้าโอ้ my god อันเดียเราขายดีนะเนี่ย โดนขโมยก็มีเวรกรรม ตามตั้งก็ไม่ได้ตำรวจเมืองบลูเคเบนก็ไม่ทำงานแล้วต้องไปแล้วปะอาหารอินเดียเราอะไรนี่มาแข่งรถอะไรชนโอ้ my god มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับสตรีทฟู้ดอินเดียเราก็ถือว่าขายดีระดับหนึ่งเลยนะ <laughs> มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจัดไปฉันเป็นคนอินเดียรอเนี่ยโอ้ my god อะไรเนี่ยรถคงรถแข่งโอ้โหเงินเต็มเลยเอาเขามาชนรถผมอ่ะ เอ้า เกมมาชนร้านฉันแบบนี้ไม่ได้นะเก็บไปแล้วครับผมบ๊ายบายจัดไปไปเร็วไปเร็ว